ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายทองสุข เจือจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรายมูล จันทน์รัตนานุเคราะห์ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทรายมูล จันทน์รัตนานุเคราะห์ ตั้งอยู่บ้านคอนสาย หมู่ที่ 6 ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านทรายมูล จันทน์รัตนานุเคราะห์ มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหาร 1 คน ครูผู้สอน 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และนักการภารโรง 1 คน และจำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 มีจำนวนทั้งสิ้น 222 คน ประกอบไปด้วย นักเรียนชาย 122 คน และนักเรียนหญิงจำนวน 100 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่งการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประกอบไปด้วย 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี ซึ่งเป็นแผนระยะยาวของโรงเรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกด้าน ทุกระดับ โรงเรียนได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโดยสุขดีโมเดล ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำแผนขับเคลื่อน หรือแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และเข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำ ต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC มีการจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เช่น รูปแบบการบริหาร สุขดีโมเดล ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการโรงเรียนวิถีใหม่วิถีคุณภาพ โรงเรียนบ้านทรายมูล โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ได้วางแผนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 วิถีใหม่วิถีคุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ จะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ทั้งในด้านผู้บริหาร ครูผู้สอน หรือครูประจำชั้น ที่จะต้องจัดวางแนวทางที่ดี ด้านการจัดทำหลักสูตร ด้านการจัดการห้องเรียน ด้านนักเรียน ดังนั้น ในการบริหารจัดการตามโรงเรียนวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ของโรงเรียนบ้านทรายมูลจันทรัตนานุเคราะห์ จะต้องให้เกิดคือ 1. ความปลอดภัยประกอบด้วย นักเรียนปลอดภัยจากการคุกคามทุกรูปแบบ บุคลากรปลอดภัยในวิชาชีพและการแสดงออก องค์กรอยู่ร่วมกันโดยใช้หลักธรรมาภิบาล เครือข่ายร่วมสร้างความปลอดภัย 2. โอกาส มีสิทธิเท่าเทียมในการสร้างอาชีพด้วยความภาคภูมิใจ 3. คุณภาพ นักเรียน บุคลากร องค์กร มีคุณภาพในการปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี โดยร่วมกันพัฒนาและยกระดับโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีจุดเน้นให้โอกาสทางการศึกษา การศึกษาอาชีพ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีคุณภาพทางการศึกษา มีจุดเน้นนักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูมีนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน และ 4. ประสิทธิภาพ บุคลากรมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีส่วนร่วมในการพัฒนา เสริมสร้างคุณภาพ และมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และจัดทำนวัตกรรมที่หลากหลาย ในโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ